ครับ ของ ผมธนชัยนะครับ ซี อี โอ ของกลุ่ม The Nation นะฮะ ขออนุญาต นักลงทุนแล้วก็ขอต้อนรับนักลงทุนทุกท่านนะฮะวันนี้ก็เป็นการมาอธิบายถึงกิจกรรมต่างๆของ Nation นะครับต้องขอโทษที่เรามีการสลับคิว ของ Nation กับ นายนะฮะ โดยเหตุผลที่เรียนสลับไปพอดีตอนแรกเขาบอกจริงตั้งใจว่าอยู่คนละวันแล้วก็ ทางตลาดแจ้งไปว่าอยากให้พอดีมีสล็อตว่างก็เลยจะอยู่วันเดียวกันแต่พออยู่วันเดียวกันก็เลยคิดว่าอยากจะเอา อยากให้ให้ลูกเขาพูดให้จบก่อนนะครับเพราะว่าของทีวีก็พูดไปแล้วนะครับแล้วก็ของนาย ถ้ามาพูดหลังตัวแม่ก็รู้สึกจะแปลกๆก็เลยว่าให้ลูกพูดให้จบแล้วก็แม่จะได้พูดต่อนะฮะเผื่อมีคำถามอะไรต่างๆจะได้จะได้เกี่ยวข้องกันไปได้นะครับนะครับก็ขออนุญาตที่จะเริ่ม ที่จะอธิบายถึงผลประกอบการแล้วก็รวมทั้งกิจกรรมต่างๆของในกลุ่มนะครับครับ นะครับก็ก็เป็นเรื่องแรกก็เลยเรื่องภาพรวมของอุตสาหกรรมนะครับครับ ในในส่วนของ งบประมาณโฆษณารวมนะครับงบประมาณโฆษณารวมของทั้งอุตสาหกรรมนะครับของทั้งอุตสาหกรรมนะครับในปีที่แล้วระหว่าง ศูนย์เก้า กับ สิบเนี่ยขึ้นทั้งปีนะประมาณ สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับครึ่งปีแรกเนี่ยสัดส่วนการเพิ่มก็ยังอยู่ในอัตรา สัดส่วนไล่ๆกันคือประมาณ สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับคือขึ้นระหว่าง สี่หมื่นเจ็ดพัน ล้านไปที่ ห้าหมื่นสามพัน ล้านนะครับซึ่งตัวเลขนี้เราก็ได้มาจากทาง เอ ซี Nielsen ที่เป็นตัวเลขในการเก็บข้อมูลว่า งบประมาณโฆษณาที่ใช้ทั้งตลาดนะครับทั้งตลาดนะฮะ ในครึ่งปีแรกนี่อยู่ประมาณ ห้าหมื่นสามพัน ล้านนะครับ ก็เป็นส่วนของหนังสือพิมพ์เนี่ยนะครับปีที่แล้วสัดส่วนของหนังสือพิมพ์ทั้งปีเนี่ยขึ้นอยู่ประมาณ หกเปอร์เซ็นต์ นะฮะก็คือระหว่างปี ศูนย์เก้า ถึง สิบเนี่ยนะฮะขึ้นประมาณ หก หกเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับครึ่งปีแรกเนี่ย นะครับครึ่งปีแรกจะขึ้นเพียง สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับครึ่งปีแรกขึ้นเพียง สี่เปอร์เซ็นต์ สำหรับทั้งตลาดของหนังสือพิมพ์นะครับครับส่วนในส่วนของทีวีเนี่ยปีที่แล้วทั้งปีเนี่ยขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ของครึ่งปีแรกขึ้นเพียง สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ วิทยุนี่ครึ่งปีปีที่แล้วทั้งปีนี่จะลดลงไป หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะฮะแต่ครึ่งปีแรกนี่ขึ้นมาประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตัวอินเทอร์เน็ตจะสัดส่วนจะเพิ่มขึ้นมามากหน่อยนะครับมีการวัดที่ชัดเจนมากขึ้นนะฮะตัวเลขในปีที่แล้วขึ้นเพียง สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะฮะครึ่งปีแรกของปีนี้ขึ้นมา เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ จาก หนึ่งร้อยสามสิบสี่ ล้านเป็น สองร้อยยี่สิบเจ็ด ล้าน เทียบแล้วแต่ก็สัดส่วนเพิ่มขึ้นมากแต่ว่าเมื่อเทียบกับสัดส่วนใหญ่ก็ยังไม่ไม่สูงมากนักนะครับ ในผลประกอบการของทั้งกลุ่มนะครับอันนี้เป็นงบ consolidate นะครับขออนุญาตเป็นงบ consolidate ในไตรมาสสองเนี่ยรายได้รวมของทั้งกลุ่มเนี่ยขึ้นประมาณ เก้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะถ้าเทียบครึ่งปีก็ขึ้นประมาณ แปดเปอร์เซ็นต์ ครับ ก็แบ่งสัดส่วนเป็นเป็นส่วนของ Publishing เนี่ยนะครับตอนนี้รายได้จากสิ่งพิมพ์เนี่ยประมาณ เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เป็น Broadcasting ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะฮะเป็นทางด้าน Book กับ Comic ประมาณ หกเปอร์เซ็นต์ อันนี้คือสัดส่วนของครึ่งปีปีที่แล้วนะครับเห็นว่าสัดส่วนในปีนี้เนี่ยนะฮะก็ตัว Broadcast จะเติบโตสูงขึ้นขณะที่บอร์ดตัว Publishing ก็จะลดลงมาหน่อยหนึ่งก็สัดส่วนจะอยู่ที่ หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะฮะ Broadcast จะขึ้นไป ยี่สิบเจ็ด แล้วก็ตัวตัว Book ตัว Comic ก็ยังอยู่ หกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ในส่วนของ รายได้โฆษณาเมื่อเทียบกับ รายได้การจัดจำหน่ายหนังสือนะครับในส่วนของกลุ่มสิ่งพิมพ์ก็ปีที่แล้วสัดส่วนจะมาจากรายได้ของโฆษณาอยู่ประมาณ หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ขายหนังสืออยู่ สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ปีนี้สัดส่วนโฆษณาจะสูงขึ้นเป็น เจ็ดสิบ นะครับแล้วก็การขายโฆษณาอยู่ที่สามการขายหนังสืออยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ปีนี้อัตราการขายโฆษณาจะค่อนข้างจะมีโกรทในครึ่งปีแรกค่อนข้างจะสูงนะครับ ในด้านของต้นทุนนะฮะก็ครึ่งปีแรกครึ่งปีของปีนี้นะครับใน quarter สองก็ มีค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นประมาณสัก แปดเปอร์เซ็นต์ นะฮะทางด้านต้นทุนกับค่าใช้จ่ายในปีที่ครึ่งปีแรกก็อยู่ประมาณ หกเปอร์เซ็นต์ นะครับ กำไรของทั้ง quarter สองนะครับนะฮะเทียบกับปีที่แล้วนะครับอันนี้ผมเฉพาะรายการปกตินะครับไม่นับ extraordinary ถ้าไปดูจากงบก็อาจจะเป็นตัวเลขอีกตัวหนึ่งนะฮะคือไตรมาสสองปีนี้เนี่ยรายได้ทั้งกลุ่มอยู่ที่สิบแปดล้านนะครับปีที่แล้วถ้าตัดรายการพิเศษจากการที่เรา ซื้อหุ้นของบริษัทโรงพิมพ์ จากบริษัทเกียวโดกลับเนี่ยนะฮะซึ่งอันนั้นจะมีรายได้พิเศษอยู่ประมาณสองร้อยล้านนะครับนะประมาณนะฮะเพราะฉะนั้นถ้าเทียบตัดรายได้พิเศษออกก็จะมีผลประกอบการอยู่ประมาณสิบสองล้าน นะครึ่งปีแรกของปีนี้กำไรจะอยู่ที่ประมาณสามสิบเจ็ดล้านนะครับครึ่งปีแรกของปีที่แล้วจากการดำเนินงานปกติจะกำไรอยู่ประมาณยี่สิบสี่ล้านครับ อันนี้ครึ่งปีหลังนะครับครึ่งปีหลังก็เราก็คงเราก็มีกิจกรรมต่างๆของเรานะครับนะฮะ ในส่วนของ กิจกรรมต่างๆที่เริ่มดำเนินการไปเรื่องสัมมนาอย่าง เอ อี ซี สองพันสิบห้า นะฮะอันนี้ก็เป็นการจัดสัมมนาที่เกิดขึ้นนะครับ มีเรื่องการจัดสัมมนาเรื่อง Green Economy นะฮะนะอันนี้ที่จัดไปแล้วนะครับ แล้วก็ กิจกรรมใหญ่อีกอันหนึ่งที่จะเริ่มออกในช่วงกันยากับตุลานะครับก็จะเป็นโครงการแทนคุณแผ่นดินนะครับซึ่งอันนี้ก็เราทำมาเป็นปีที่ห้านะครับ ก็จะคัดคนดีจากทั่วประเทศแล้วก็ขณะเดียวกันรายได้มาก็มาจากสปอนเซอร์นะครับซึ่งอันนี้ก็เป็นรายได้ใหญ่ ตัวหนึ่งเหมือนกันในในปีที่แล้วซึ่งปีนี้ก็จะคล้ายๆกันนะครับขณะนี้ก็จะเริ่มมอบรางวัลแทน คนดีของแผ่นดินเนี่ยนะครับในโครงการแทนคุณแผ่นดินไปที่ภาคใต้แล้วนะครับเมื่ออาทิตย์ที่แล้วและอีกสองอาทิตย์จะไปที่ ภาค อีสานนะครับแล้วก็วันที่สิบเจ็ดก็จะไปที่เชียงใหม่นะฮะวันที่สิบเจ็ดจะไปที่เชียงใหม่แล้วก็ปิดท้ายที่กรุงเทพเดือนตุลาคมนะครับนะอันนี้ก็เป็นเพราะฉะนั้นการกระจายรายได้ของเราก็จะอยู่ในไตรมาสสามกับไตรมาสสี่สำหรับรายของรายได้ของโครงการนี้นะครับ ปีนี้ก็เป็นอีกปีหนึ่งที่มีกิจกรรมพิเศษของคมชัดลึกนะซึ่งกิจกรรมจะเริ่มล้อตั้งแต่ปลายปีเป็นเป็นต้นไปนะครับจะหนักตอนนี้จะเริ่มออกแอดแต่ว่ากิจกรรมหลักก็จะเริ่มไปตั้งแต่ปลายเดือนนี้จนถึงปลายปีนะฮะคมชัดลึกก็ครบสิบปีแล้วนะครับเพราะฉะนั้นจะมีกิจกรรมมีการโรดโชว์ไปยังจังหวัดต่างๆนะอันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมที่หารายได้ด้วยแล้วก็มีกิจกรรมเพิ่มผู้อ่านนะครับก็จะเริ่มตั้งแต่เดือนกรกฎาคมไอ้กันสิงหานะครับไปจนถึงเดือนพฤศจิกายนนะครับ อีกส่วนหนึ่งก็คือเรื่องมหาวิทยาลัย NATION ที่เราเริ่มทำไป ที่ผมได้เรียนกับนักลงทุนไปเมื่อไตรมาสที่แล้วนะครับ ในไตรมาสที่แล้วก็ค่อนข้างจะฉุกละหุกหน่อยเพราะเราเริ่มรับนักศึกษาโดยหลังจาก มีการข้อตกลงชัดเจนว่าให้เราเข้าไปดำเนินการหรือเข้าไปซื้อ กิจการของมหาลัยนะครับขั้นตอนต่างๆก็อยู่ระหว่างการเปลี่ยนชื่อนะฮะขณะนี้การเปลี่ยนชื่อก็ยังไม่เรียบร้อยก็อยู่ระหว่างขั้นตอนของสกออยู่นะครับแต่เราก็ดำเนินการไปนะฮะ หลังจาก มีการเปิดตัวมหาลัยชัดเจนนะฮะแล้วรวมทั้งเราก็ประกาศเปิด ที่กรุงเทพด้วยนะครับคณะนิเทศศาสตร์สาขานิเทศศาสตร์ที่กรุงเทพนะครับก็ ระยะเวลาเตรียมตัวมีเพียงแค่ประมาณเดือนเศษๆนะฮะเราก็สามารถรับนักศึกษาที่กรุงเทพนะครับนะรับรับนักศึกษาที่กรุงเทพมีผู้สมัครทั้งหมดสองร้อยกว่าคนนะฮะแต่เราก็คัดเพียง หกสิบสามคน นะครับมาเรียนนะซึ่งจริงๆเรามีเวลาเพียง ช่วงเดือนพฤษภาคมมาจนถึงเดือนมิถุนาที่เด็กเปิดนะประมาณเดือนเศษๆนะครับในการปรับทุกอย่างกระบวนการทำงานนะฮะ ก็ที่กรุงเทพก็รับเปิดสาขานี้ได้ในปีนี้นะฮะขณะเดียวกันที่ลำปางซึ่งเป็นเหมือนเป็น Head Office ของมหาลัยโยนกเดิมหรือชื่อมหาลัย NATION เนี่ยนะครับก็สามารถรับนักศึกษาเพิ่มเติมได้จากในอดีตรับได้ประมาณร้อยต้นๆเนี่ยปีนี้ก็รับได้เกือบสองร้อยคน นะครับแล้วก็เราสามารถเปิดรับปริญญาโทซึ่งปีที่แล้วไม่เคยเปิดได้เนี่ยอีกประมาณร้อยคนนะครับงั้นนักศึกษารวมของมหาลัยในปีนี้ก็รับได้เกือบสามเกือบสามร้อยกว่าคน นะครับซึ่งซึ่งก็ก็ดีกว่าที่เราคาดไว้เพราะระยะเวลามันสั้นมากนะครับนะซึ่งอันนี้เราก็มีการเตรียมตัวพอสมควรสำหรับในปีหน้า แต่ขณะเดียวกันระหว่างนี้นะครับก็มีการเซ็นสัญญาความร่วมมือกับหน่วยงานต่างๆนะครับนะฮะอันแรกที่ในรูปนี้ก็เป็นการลงนามความร่วมมือกับทางสถาบันวิมุตตวิมุตตยาลัยนะครับของท่านวนะครับนะซึ่งจริงๆเซ็นสัญญาไปตั้งแต่สิบเจ็ดพฤษภานะครับแต่ช่วงนี้ท่านวอยู่ระหว่างเดินทางต่างประเทศนะฮะก็ก็จะมาท่านวทางสถาบันของวิมุตตาลัยก็จะมาสนับสนุนในเรื่องของการส่งเสริมทางด้านจิตนะฮะแล้วก็ด้านศาสนาให้กับนักศึกษาทั้งที่ที่ลำปางแล้วก็ที่กรุงเทพนะครับ ครับ ถัดไปก็จะเป็นความร่วมมือกับสมาคมนิตยสารแห่งประเทศไทยนะครับในการที่จะ ขอเถียงที่สโลแกนของมหาลัยนะครับก็คือเรียนกับมืออาชีพตัวมหาลัย NATION เนี่ยนะฮะคอนเซ็ปต์ที่ขณะนี้วางนโยบายที่จะไปเนี่ย เราก็จะบอกว่าจุดแข็งของตัวมหาลัยที่วางให้กับทางคณะทำงานอยู่ ก็คือหนึ่ง นะฮะก็คือการเรียนกับมืออาชีพสองการเสริมเรื่องภาษา